โอเคครับทุกคนสวัสดีนะครับวันนี้กับผมยาสกะไลฟ์นะครับวันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับวันนี้เราจะมาเล่นคลาส Clown นะครับ เป็นคลาสฟรีสุดโหดนะครับ ดูนะครับว่ามันจะโหดยังไงนะครับ คลาส Clown นี่ก็คือไอ้คลาสที่มันเป็น ไอ้หุ่นตัวตลกนะครับที่มันจะมีเสียงเพลงแล้วมันก็จะ มีน้องหมานะครับเคนายวิ่งออกมานะครับวิ่งมาตอมนะ แต่ว่ามันจะตอมคนก่อนนะครับมันเป็นการเหมือนกับเรียกประชุมนะครับเรียกประชุม patch กันก่อนนี่มันจะเป็นเหมือนกับเรียกซอมบี้นะครับ แต่ patch นี้เป็นหมานะครับ วิ่งเร็วแล้วตีแรงมากเลยนะ เมื่อกี้เราปาเช็คนะครับว่ามีคนอยู่ในละแวก15 เมตรนี้หรือเปล่านะเพราะว่า ไอ้หุ่นตัวตลกนี่คือมันจะมีระยะ15 เมตรนะครับ ที่จะให้น้องหมาวิ่งไล่นะ เฮ้ยเหมือนจะมีประเด็นครับข้างหน้าครับ เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขายิงสเกลออกมานะ โอเคเจอแล้วครับ โดนไป2นัดนะครับเข้าเกาะนะซ้ำหน่อยไม่โดน โอ้โห3นัดนะครับไม่โดนสักนัดเลยนะ ข้างบนครับ ซ้ำหัวโอ้โห เขาจุกหลบครับสเต็ปเทพเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย เราต้องใช้เครื่องทุนแรงนะครับ ไปเลย let's go เราขว้างใส่เขาเลยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โดนฟัดใหญ่นะ กัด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  เรียบร้อยครับล่วงเลยนะ ผมไม่ทันยิงสักนัดเลยครับน้องหมากัดมือนะ เก็บของเก็บของ นี่ครับตัวแรกครับสั่งเวยชีวิตให้กับน้องหมาไปแล้ว มันจะบอดครับ เอาละครับตอนนี้2นัดนั้นไม่โดนสักนัดเลยนะ เราเก็บปืนม่วงไปครับค่อนข้างรัวนะครับปืนเนี้ย ปืน SMG นี่ข้อดีของมันก็คือรัวนะครับ ถึงมันจะเบากว่าปืนกลนะครับ ปืนเฮฟวี่อ่ะแต่ว่า มันทำโอกาสได้จังหวะได้ดีกว่านะครับ ปืนกลนี่ถ้าไม่รัวผมไม่เล่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บ airdrop ที่บ้านข้างหน้านะครับ ใกล้ๆนี่เอง300 เมตรนะ มีใครไหมเอ่ยมีใครไหมเฮ้ยมีนะครับมีนะ มีคนยิงสเกลเลยนะครับแต่เราเข้าไปเล่นในบ้านนะ เหมือนในบ้านจะมีคนนะครับ ขั้นต่ำก็คือ1ตีครับอย่างมากคือ2ตี แต่เขาบวกกันน่าจะมี2ตีแล้วครับ เดี๋ยวเรานะครับจะแสดงความสามารถของเจ้าหมาเคนายนะครับไปเลย ผมมีเฮลิคอปเตอร์นะครับตัวนี้นัวเนียมากนะ น้องหมาวิ่งแล้วครับ เฮ้ย2ตัว ครับล่วงนะเฮ้ยซ้ายก็มีเอาในบ้านก่อนนะ โอเคครับในบ้านล่วงนะ เดี๋ยวเรามาตั้งหลักก่อน เรียบร้อยนะครับซ้ำเลยนะ เหมือนจะเหลืออีกนะครับ เหมือนจะล่วงหมดนะครับโอเคครับ3ตัวนะ เฮ้ยในบ้านจะมีอยู่ครับ โอ้โหเกือบตายนะครับ น้องหมาตายพอดีนะครับ เกือบตายนะครับแต่ว่า น้องหมาก็เก็บไป3นะครับ ผมก็ไปเก็บงานให้นะ เหมือนจะไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราปาไปก่อนเหมือนจะมีคนเหลือครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามนะครับ มันเกินระยะแล้วครับน้องหมาวิ่งกลับมาแล้ว เราก็ใช้จังหวะนี้เก็บของเหมือนกันนะครับ แสดงว่าเอ้ยมีคน โอเคตายนะครับ เหมือนในละแวกบ้านจะหมดเลยนะครับ ถึงเวลาช้อปปิ้งกันนะครับ ของเยอะมากนะ4ตัวนะครับหลอมๆครับหลอมๆ เฮ้ยบนเขายิงมา เหมือนจะอยู่บนเขาครับ เดี๋ยวเราปั๊มยานะครับเผื่อเขามีสไนนะ เข้ากลางอกนี่มีโอกาสตายนะครับ เอาตกบ้านอีกนึกมีระเบียง ปั๊มยาปั๊มเกาะเรียบร้อยครับ เขาอยู่บนเขานะเห็นละ ไม่โดนหัวนะครับซ้ำเลยให้โดนโอเค ตายเลยนะครับ บังอาจมายิงเปิดก่อนนะช่วยไม่ได้นะครับ8คิวแล้วครับ ตอนนี้บ้านนี้ก็เข้าไป6อะนะบ้านหลังเดียวนะครับ6ตัวนะครับหลังแค่เนี้ย โหยาเยอะมากนะเก็บของเก็บเกาะครับ นี่ครับ ปืน M4 สีทองทองนะครับ ปืนจาก AirDrop นะ เป็นปืนที่ค่อนข้างรัวนะครับกระสุนก็เยอะนะ เฮ้ยข้างหน้ามีคน เฮ้ยข้างหลังก็มี เขาเจ็บนะครับเขาวิ่งหนีนะเขาวิ่งหนี เราตั้งหลักก่อนนะครับเดี๋ยวปั๊ม แล้วเราก็วาง หุ่นตัวตลกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้องหมาจัดการนะ เหมือนเขาจะวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ แล้วปั๊มยากันนะ มาละมาละ โอเคครับนัดเดียวตายนะ บ้านนี้ก็ เก็บไปนะครับ7ตัวนะครับ7ตัวนะบ้านเดียวเนี่ย เดี๋ยวเรามาเก็บไอ้ดอกครับเมื่อกี้ก็มือลั่นนะครับโดน มันคือเรียกว่าอะไรอะเครื่องสลัด missile ใช่ไหม มันจะเป็นพลุที่เอาไว้สลัด missile ครับเวลาโดนล็อกเป้านะ มันจะทิ้งความร้อนไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็มันจะ missile จะยิงไม่โดนเรานะ ทางซ้ายมันมี bot ครับ snipe เลย มับโอเค เข้าหัวก็นัดเดียวตายนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะไป อัปเกรดนะครับน้องหมา K9 นะครับเป็นขั้น epic นะขั้น2นะ เอามือลั่นอีกแล้วนะครับ มือลั่นบ่อยมากเลยนะ ตอนนี้เราก็ถ้าโดนล็อกเป้านี่คือไม่เหลือนะครับ ผมว่าตอนนี้ก็ไม่น่าเหลือนะชนไปมั่วหมดเลยนะ โอเคครับน้องหมาเราเป็นขั้น epic นะขั้นสีม่วงนะ มันก็จะมี3ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับเราเจอของเล่นใหม่นะ รถถังนะครับรถถัง เฮ้ยเหมือนคนคิดกับเรา ยิงไม่โดนนะครับ ซ้ำเลย โอเค ล่วงนะครับ โอ้โหไม่โดน โอ้โหยิงคนคนเดียวครับ4นัดนะ เขาให้มา20เหลือ16เองนะ เอามือด้านอีกแล้วโอ้โหสโมกเรา มีไอ้ดอกครับ เหมือนจะมีคนนะครับตรงนี้ นั่นไงยิง ไม่โดนนะครับ โอเคครับตายเลยครับ แรงมากเลยนะ อย่ายิง RPG เนี่ย นี่มึงยังมีคนอยู่ปะวะ เดี๋ยวเปิดอินฟราเรดดูนะครับ จะเห็นชัดกว่านะครับ เฮ้ย บนเขาขว้างแก๊สมา หลบกันครับ หลบก่อน โอ้โห แรงมากเลยอะ ครึ่งหลอด เกือบตายเนี่ย บังอาจนะ บังอาจ ยิง โอเคครับ ตายเลยนะ บังอาจจะปาแก๊สใส่หน้านะครับ โอ้โห เกือบตายนะ ผมเหลือครึ่งหลอดนะครับ เอาชนอีก เราต้องปั๊มยานะ แรงมากเลยนะครับ ปาอัดแก๊สเนี่ย อัดใส่รถถังนะ นั่งขับรถถังเลยนั่งดมแก๊สเพลินในรถถังเลยเนี่ย เอาเปิดมาก็ชนเลยนะ เอาเข้าไป เฮ้ย รบกวนครับ เราเล็งไม่ได้นะ ข้างหน้ามีคนครับ หลังรถนะ เหมือนบวกกันอยู่ ขอแจมหน่อยละกัน ไม่โดน รีโหลด เต็มตัวครับ ยิง โดนนะครับ โดนนะ ซ้ำจุดเดิมนะ โอเคครับ ตายนะ แรงมาก เปิดรถถัง เฮ้ย รถมา แย่แล้วครับ เรามุมกดนะครับ เราเสียเปรียบตอนนี้รถติดอยู่ด้วยนะ เฮ้ย เขาวิ่งเข้าระยะ ยิง โอเค เขาวิ่งเข้าป้อมปืนเลยนะครับ บนเขามีคนนะ นั่นไง ไม่โดนนะ เขาอยู่หลังหิน ซ้ำเลย ซ้ำเลย เอาตายก่อน เอาติด เอาดอกสอง เอาดอก เอาไม่โดนนะ เอาโดนจนได้นะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย มันขับยากนะครับ ไม่น่าโดนหน้าต่อไปอ่ะ ดี แต่คนเดียวนะ บนเขานะ นั่นไง ยิงนะครับ ยิง โดนนะ เราไปจังหวะนี้ เขาอาจจะเจ็บอยู่นะครับ ต้องรีบตามไปซ้ำนะครับ ทางขวาครับ ทางขวา เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เขาขึ้นคะแนนผมนะครับ เอาไงทีเนี้ย เราจะฆ่ายังไงสองคนเราเนี่ย ตอนเนี้ย อยู่บนรถคันเดียวกันนะครับ จะฆ่าทีเนี้ย เดี๋ยวผมจะชิงโอกาสนะครับ ลงไปยิงเขานะ ยิงครับ ยิง เอาเฮ้ยหาย ซ้าย เฮ้ย ไม่โดนเลย ยิงรถถังนะ กระสุนหมด กระสุนหมดนะ เฮ้ย โอ้โห รอดอยู่ครับ แต่ก็เหลือหนึ่ง เจริญมาก ตอนนี้เจริญมาก ตอนนี้ผมแพ้ไปแล้ว 99% นะครับ ผมลงไปนี่ เขายิงผมโดนแน่นะ แค่สะเก็ดนะครับ มดกัดก็ตายแล้วอะ โอ้โห เอ้า เขาโดนเหยียบนะครับ จบเลย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ถ้ามีคำหยาบหลุดออกมาก็ขออภัยนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
ก็ ฝากติดตาม นะครับ บ๊ายบาย
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.